นิยายเรื่องเมียไร้อันดับ ตอนที่ 25 มีชื่อตอนว่าความจริง ทุกคนรอบกายของภัทรลดาต่างเห็นถึงความห่วงใยที่หญิงสาวมีต่อชานนท์รวมทั้งคนที่ขัดขวางความรักครั้งนี้ของภัทรลดาอย่างภัทรดลด้วยเช่นกันเลิกตั้งทิฐิใส่คุณนนท์สักทีเถอะนะคะคุณดล คุณนนท์ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรขนาดนั้นสักหน่อย ให้โอกาสเขาหน่อยเถอะนะคะ อย่างน้อยเขาก็เป็นพ่อของหลานคุณนะ อย่าลืมสิ สรุตาพยายามช่วยเป็นกาวใจให้ เพราะแม้ภัทรดลจะเห็นถึงใจรักที่ภัทรดามีต่อชานนท์แล้วยังไงล่ะ ภัทรดลก็ไม่เคยสนับสนุนให้น้องสาวของเขารักผู้ชายคนนี้เลยสักคราเดียว คุณจะให้ผมทำใจยอมรับให้ไอ้บ้านั่นมาเป็นน้องเขยของผมเนี่ยนะ มันทำเลวกับน้องสาวของผมเอาไว้ถึงเพียงนั้น ไม่มีวันที่ผมจะยอมยกโทษให้มันหรอก โธ่ คุณดล ก็พ่อของคุณน่ะไปทำเขาเอาไว้ก่อนนี่คะ สรุตาบอกออกไปด้วยความลืมตัว ทำให้ภัทรดลเกิดความสงสัย หรี่ตามองคนรักของเขา ยิ่งสรุตาหลบหน้าหลบตา ภัทรดลก็ยิ่งรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล พ่อผมมาเกี่ยวอะไรด้วยคุณตา ไอ้บ้านี่ทำพ่อของผมเส้นเลือดในสมองแตกไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ดีที่ท่านยังไม่เป็นอะไรมาก แล้วคุณยังจะมากล่าวหาว่าพ่อของผมเป็นต้นเหตุอีกได้ยังไงกัน สรุตาถอนหายใจออกมา โล่งใจที่ภัทรดลไม่ได้คิดสงสัยในคำพูดพล่อยๆของตนมากนัก ช่างมันเถอะค่ะ ตาก็เป็นแบบนี้ล่ะ ช่วงนี้ตาคงจะทำงานหนักไปหน่อย ก็เลยเครียด สมองไปหมดแล้วเนี่ย คุณดลอย่ามาถือสาหาความอะไรกับคำพูดของตาเลยนะคะ บางครั้งตาก็เลอะเลือนแบบนี้ล่ะ ภัทรดลไม่ลืม อีกทั้งสรุตายังมีทีท่าว่าเป็นห่วงชานนท์เกินปกติ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเสียด้วย สรุตามักจะเข้าข้างชานนท์อยู่เสมอ จนภัทรดลเกิดความสงสัย ไม่ใช่ว่าไอ้บ้านั่นมันมาหลอกให้คุณตาหลงรักไปด้วยอีกคนแล้วหรอกนะ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เห็นทีเขากับไอ้บ้านั่นคงจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้เสียแล้ว ขณะคนที่ตามเฝ้าดูแลชานนท์อยู่ไม่ห่าง กลับยังปากแข็ง ไม่ยอมรับหัวใจของตัวเองสักที ดาต้องอยู่ดูแลเขาเพราะเขาช่วยดาค่ะคุณพ่อ เขาคือผู้มีพระคุณของดานะคะ จะให้ดาปล่อยให้เขาอยู่โรงพยาบาลคนเดียวตามยถากรรมได้ยังไงกันคะ ภัทรดาบอกกับบิดา ซึ่งคุณพงษ์พัฒน์ได้ประจักษ์แก่ใจดีแล้วว่าบุตรสาวของท่านรักใคร ทว่าก็ไม่อยากจะเร่งเร้า ในเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาหาคำตอบที่แท้จริงจากคนปากแข็ง รวมทั้งภัทรดลด้วยเช่นกัน เขาคิดว่าเขาจะยอมให้น้องสาวของเขาทำดีกับชานนท์ต่อไป แต่ถ้าหมอนี่ฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ เขาจะต้องจับแยกน้องสาวของเขาออกจากมันทันที เขาจะไม่มีวันลืมความเลวร้ายที่ชานนท์ทำเอาไว้กับครอบครัวของเขาเป็นแน่ ไม่มีวันเสียหรอก ชานนท์เห็นสรุตาเข้ามานั่งร้องห่มร้องไห้ในห้องพักฟื้นของตน แล้วก็อดสงสารไม่ได้ จะร้องไห้ทำไมตา พี่ยังไม่ได้ตายสักหน่อย ดูสิ ตาบวมแดงเป็นเผาเต่าหมดแล้วน่ะ ชานนท์บอกออกไปในที่สุด สรุตามองชานนท์ด้วยความแปลกใจ พี่นนท์ นี่พี่นนท์ฟื้นแล้วเหรอคะเนี่ย หมอ ใช่แล้วค่ะ ตาจะต้องรีบตามหมอให้เร็วที่สุดเลย ชานนท์รีบลุกจากเตียง ไปคว้าจับข้อมือของสรุตาเอาไว้อย่างทันท่วงที จะไปตามหมอมาทำไมกันตา อยากให้ความแตกหรือยังไงกัน สรุตามองร่างกายที่กระฉับกระเฉงของชานนท์ แล้วไหนจะคำพูดของเขาอีก เขาดูไม่เหมือนคนป่วยติดเตียงเลยสักนิดเดียว พี่นนท์ นี่หมายความว่าพี่นนท์ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ สรุตาหาเสียงตัวเองเจอในที่สุด ในขณะที่ชานนท์กลับหัวเราะร่วน ก็ใช่นะสิ สรุตาเห็นดังนั้น ก็ทราบได้ในทันทีว่าโดนพี่ชายของเธอต้มเข้าให้เสียแล้ว พี่นนท์นะพี่นนท์ ทำเอาตาตกอกตกใจหมดเลย คราวหลังอย่าเล่นอะไรแบบนี้อีกนะคะ ว่าแต่พี่นนท์ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันคะ ชานนท์เล่าให้สรุตาฟังว่าหัวของเขาได้รับความกระทบกระเทือนก็จริง แต่ไม่ได้มีเลือดออกในสมองแต่อย่างใด ทั้งหมดเป็นเพียงแผนการพิสูจน์ใจภัทรดาก็เท่านั้น และคนที่ล่วงรู้ความจริงข้อนี้ก็มีเพียงแค่เธอและบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังให้การรักษาเขาอยู่ในเวลานี้เพียงเท่านั้น แต่ก็คุ้มใช่ไหมล่ะ ชานนท์บอกด้วยน้ำเสียงลิงโลด ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเข้มขรึมในยามที่คิดถึงอีกเรื่องที่มีความสำคัญกว่ามากมายนัก พี่มีเรื่องสำคัญอยากให้ตาช่วยโกหกคุณดาต่อไปใช่ไหมล่ะคะ ได้เลยค่ะ สบายมาก ตาพร้อมให้ความร่วมมือกับพี่นนท์อยู่แล้ว ตาเป็นน้องพี่นนท์นี่คะ ชานนท์ยิ้มพอใจ ดีมากน้องรัก แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะ คือพี่กำลังสงสัยว่าอุบัติเหตุในวันนั้นมันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วมันจะเป็นอะไรไปได้อีกล่ะคะพี่นนท์ มันคือการจัดฉากยังไงล่ะตา เพราะชานนท์อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น และเขาก็ได้เห็นทุกอย่าง จึงทราบดีว่ารถคันนั้นตั้งใจจะขับชนภัทรดา คงไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่หญิงสาวเข้าใจ สรุตาฟังแล้วก็ตกอกตกใจเป็นการใหญ่ ตาควรรีบบอกให้คุณดารู้ใช่ไหมคะ ชานนท์รีบส่ายหน้า ไม่ตา คุณดาจะต้องไม่รู้เรื่องนี้ และก็ไม่ต้องห่วงเธอหรอกนะ ตอนนี้พี่สั่งให้คนของพี่ตามประกบดูแลเธอแล้ว สิ่งที่ตาต้องทำก็คือการหาคนร้ายให้ได้ก็เท่านั้น ตาช่วยจ้างนักสืบให้พี่ทีนะ ต้องทำให้แบบเงียบเชียบที่สุดเลยนะ เข้าใจไหม สรุตาทำตามที่ชานนท์สั่งทุกประการ เธอเลือกจ้างนักสืบที่มีฝีมือในวงการนี้ แม้ราคาค่าจ้างจะแพงไปสักนิด ทว่าผลงานก็ช่างคุ้มค่ากับราคาค่าจ้างยิ่งนัก เมื่อทีมนักสืบที่เธอจ้างวาน แจ้งให้เธอได้ทราบว่าพวกเขาทราบความจริงทั้งหมดแล้ว ว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง มันคือใครตา ใครกันบังอาจทำเรื่องนี้ได้ ชานนท์ถามสรุตาด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจ และสงสัยเป็นหนักหนา พี่นนท์ฟังตาให้ดีนะคะ ลองเริ่มแบบนี้คงเป็นคนไม่ไกลตัวพี่สินะ สรุตาพยักหน้าให้ชานนท์ พี่นนท์เดาไม่ผิดหรอกค่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดคือคุณพีทค่ะพี่นนท์ ชานนท์คิดไม่ถึงว่าหญิงสาวที่แสนอ่อนหวานผู้นั้นจะมีใจคอที่โหดเหี้ยมได้ถึงเพียงนี้ ตั้งใจจะทำร้ายภัทรดากับลูกเลยนะ ชานนท์ปิดเปลือกตาลง ไล่ความรู้สึกหลากหลายที่กำลังประดังกันเข้ามาในหัว ตาทราบนะคะว่าพี่นนท์คงโกรธคุณพีทมาก แต่อย่าลืมนะพี่นนท์ทำกับเธอเอาไว้มากเหมือนกันนะคะ พี่นนท์ล้อเล่นกับความรู้สึกของเธอก่อน เธอก็เลยต้องเอาคืนพี่นนท์ยังไงล่ะคะ สารุตาพยายามเตือนชานนท์ด้วยทราบดีว่าพี่ชายของเธอเป็นคนที่มีความเจ้าคิดเจ้าแค้นมากเพียงใด สารุตาไม่อยากให้ชานนท์กระทำกันไปกระทำกันมา เพราะมันจะไม่จบสิ้นเสียที เธออยากให้เรื่องทั้งหมดจบลงเพียงเท่านี้ โกรธนะใช่ แต่พี่ไม่ได้โกรธคุณพีทหรอกนะตา อ้าว แล้วกัน แล้วพี่นนท์กำลังโกรธใครอย่างนั้นเหรอคะ สารุตาชักเริ่มสงสัยขึ้นมา พี่กำลังโกรธตัวเองอยู่ยังไงล่ะตา คำของชานนท์ไม่ใช่คำที่สารุตาคาดหวังว่าจะได้ยินมาก่อน จึงทำให้เธอค่อนข้างตกใจมากทีเดียว ตาคงไม่ได้หูฝาดไปหรอกนะคะพี่นนท์ สารุตาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ชานนท์ส่งยิ้มให้สารุตา เราพูดถูกนะตา หากพี่ไม่ลากคุณพีทเข้ามา เรื่องนี้ก็คงไม่มีวันเกิดขึ้นแน่ๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะพี่คนเดียวแท้ๆเลย สารุตายิ้มกว้าง ตาดีใจจัง ในที่สุดพี่นนท์ก็เลิกนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นได้สักที ชานนท์ฟังแล้วก็หัวเราะ แล้วดีไหมล่ะ สารุตาพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ดีอยู่แล้วค่ะพี่นนท์ ตายินดีกับพี่นนท์ด้วยนะคะ พี่นนท์จะได้มีความสุขแบบคนอื่นๆสักที จะได้ไม่ต้องมาคิดตามล้างแค้น ให้เหนื่อยตัวและหัวใจอีก สารุตาพูดถูก เขามีความสุขจริงๆ การให้อภัยเป็นเรื่องที่ดีแบบนี้นี่เอง ชานนท์ชักชอบความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่ได้ข้ามผ่านทั้งความโกรธและความเกลียด แต่ใช่ว่าให้อภัยแล้ว เขาจะสามารถปล่อยผ่านเรื่องทั้งหมดไปได้เสียเมื่อไหร่กันล่ะ ในเมื่อเรื่องนี้มีความเป็นความตายมาเกี่ยวข้อง หากเขาช่วยภัทรดาเอาไว้ไม่ทันล่ะ ป่านนี้เธอกับลูกจะเป็นอย่างไรบ้าง ชานนท์ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆ ชานนท์จึงไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆ แม้ว่าใจของเขาจะให้อภัยพีชรตาแล้วก็ตามที ชานนท์ต้องการปกป้องลูกและเมียของเขา เขาจึงโทรศัพท์บอกให้พีชรตาทราบว่าเขาทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว หลักฐานทั้งหมดที่ผมมีสามารถพาคุณเข้าคุกได้ไม่ยากเลยนะครับคุณพีท พีชรตากลัวจนลนลาน สะใจคุณแล้วสินะคะคุณนนท์แผนการที่พีชรตาวาดไว้พังไม่เป็นท่า และกลับเป็นเธอที่ได้รับผลกรรมนั้นเสียเอง สวรรค์ไม่มีตาเลยสักนิด เปล่าเลยครับคุณพีท ผมเสียใจมากต่างหากล่ะ ถ้าเพียงแต่ผมจะมั่นคงกับคุณ คุณก็คงไม่ต้องมาทำอะไรลักษณะนี้ พีชรตาได้ฟังแล้วก็น้ำตาคลอ แต่คุณก็ทำไปแล้วนี่คะ คุณทำลายหัวใจของพีท ผมทราบดีครับ ผมขอโทษ และผมก็ไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ด้วย แต่อนาคตผมยังสามารถทำมันได้นะ พีทไม่เข้าใจค่ะ ผมจะไม่เอาเรื่องคุณครับคุณพีท แต่มีข้อแม้นะครับ ผมจะไม่เอาเรื่องคุณหากคุณสัญญาว่าจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับผมและคนรอบกายของผมอีกเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าไม่ ผมก็คงต้องใจร้ายกับคุณแล้วล่ะ พีชรตาไม่ใช่คนโง่ เธอเข้าใจความหมายของคำพูดของชานนท์ทุกคำอย่างถ่องแท้เลยทีเดียว คุณคงรักน้องดามากจริงๆสินะคะ น่าอิจฉาเธอนะคะ ชานนท์ไม่ตอบคำถามนั้น เลือกที่จะถามกลับไปว่า ผมรอคำตอบจากคุณอยู่นะครับคุณพีท ว่ายังไงครับ คุณจะวางมือจากเรื่องทั้งหมด และจะไม่มายุ่งกับผมและคนของผมอีกใช่ไหมครับ พีชรตาสูดลมหายใจเข้าปอด เธอคงไม่สามารถครอบครองหัวใจของชานนท์ได้อีกแล้วจริงๆ คงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เธอจะต้องปล่อยมือจากผู้ชายคนนี้ คนที่ไม่มีความรักให้เธอเลยแม้แต่น้อย ค่ะ คุณนนท์ พีทรับปากค่ะ เราจะต่างคนต่างอยู่กันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย พบเจอกันก็ไม่จำเป็นต้องทัก ขอให้สัมพันธ์ของเราขาดกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ผมขอให้คุณโชคดีนะครับคุณพีท นี่คือทั้งหมดที่เขาสามารถทำให้แก่อดีตคู่หมั้นได้ นั่นก็คือการอวยพร และไม่เอาเรื่องเธอ